รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องสมุดประชาชนและศูนย์ไอซีทีอำเภอนาเชือก ภายใต้การดูแลโดย นางนิ่มอนงค์ ใจโสภาพ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาเชือก และนางสาวชลธิชา สมภาบรรณารักษ์จ้างเหมา จำนวนสมาชิกห้องสมุดประชาชนและศูนย์ไอซีทีอำเภอนาเชือก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนสมาชิกใหม่ ห้าสิบห้า คน ผู้หญิง สามสิบ คน ผู้ชาย ยี่สิบห้า คน รวมสมาชิกทั้งสิ้น สองพันสองร้อยห้าสิบห้า คน การบริการด้วยระบบไอซีที บริการยืมคืนจำนวน สามสิบห้า ครั้ง ผู้รับบริการ สามสิบ คน ยืมคืน สามสิบห้า เล่ม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุดและภายนอกห้องสมุด โดยมีกิจกรรมบ้านหลังเรียนจำนวน สามสิบ คน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน แนะนำหนังสือน่าอ่าน เกมสื่อนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน สาม ครอบครัว จำนวน ยี่สิบ คน โดยจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสีเล่านิทานให้น้องๆฟัง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษา สกร โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบันทึกหนังสือเล่มโปรด จำนวนผู้เข้าร่วม สามสิบห้า คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยจัดกิจกรรมตะกร้าใบความรู้เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และประชาสัมพันธ์การมาใช้บริการห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านปลาขาว ตำบลสันป่าตอง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม โดยจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี ดี ไอ วาย ดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ เกมนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน และรถโมบายเคลื่อนที่จากสำนักงาน สกร ประจำจังหวัดมหาสารคาม จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อย คน งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดแข่งขันทักษะทางวิชาการนักศึกษา สกร ที่มีความสามารถในการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อสนับสนุนให้เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป ให้มีการใช้หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เพื่อพัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมให้นักศึกษา สกร มีนิสัยรักการอ่านและค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อแจ้งข้อราชการ มอบหมายนโยบายสู่การปฏิบัติงาน ร่วมกันวางแผนการดำเนินงานและติดตามผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมแข่งขันโครงการส่งเสริมการอ่านสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการดำเนินงาน เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการขับเคลื่อนงานการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่มีคุณภาพและเพื่อสนับสนุนการพัฒนาโครงการหรือกิจกรรมร่วมกัน ณ โรงเรียนบ้านขี้เหล็กขี้ตุ่นหลุบเปือย ตำบลสำโรง และโรงเรียนบ้านวังหินโนนสว่าง ตำบลหนองแดง วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ เข้าร่วมการจัดการแข่งขันกีฬา สกร.อีสานเกมส์ครั้งที่ แปด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายตามนโยบายด้านการสร้างสุข มุ่งสู่มหาสารคามจังหวัดสุขภาพดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยกลไก สาม อ สี่ ส.